เถลิงราชย์ เถลิงหล้า เถลิงรัฐ องค์กษัตริย์ศูนย์รวมใจไทยทั่วหล้า ครบวาระเจ็ดสิบพระชนมา ปวงประชาปรีเปรมอิ่มเอมใจ ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ทรงสืบสานแนวคิดทฤษฎีใหม่ ปวงประสกได้ร่มเย็นความเป็นไทย น้อมถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสิริพจน์กลับขัน ประธานและคณะกรรมการกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ วาย อี ซี หอการค้าจังหวัดตรัง